นะครับ ที่พักพี่ตู่โดดโดดเดียวเดียว นะครับแกชอบสงบด้วยนะครับก็เลยที่พักสงบเลยนี่เป็นทะเลสาบกาลิลีนะครับสีเขียวมรกตเลย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม
สวยมากๆนะครับ
วันนี้นะครับ เราเลิกงานตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งนะครับ8 ชั่วโมง ก็เลย ว่างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาเพื่อนนะครับ ผมเจอเพื่อนใหม่ที่นี่ <laughs> หลายคน ก็เลยว่าวันนี้จะไปวิ่งสักหน่อยนะครับตอนนี้ประมาณ 3 โมงกว่าจะ4 โมงก็ร้อนอยู่ แต่ว่าจะไปวิ่งวิ่งเบาๆนะครับไปที่แคมป์ของเพื่อนนะที่พักของเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เพื่อนคนนี้นะครับผมมาที่นี่ผมรู้สึกว่า เหมือนได้อยู่ประเทศไทย เหมือนได้เจอเพื่อนเก่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปหาเขาเพราะว่าเขาบอกวันนี้ นะครับเขามีวัวนะ มีวัว พอดีเขาเจ้านายเขาอ่ะเขาล้มวัวแล้วก็เขาได้เนื้อวัวมาเยอะ เขาก็เลยบอกว่าผมจะกินไหมเนี่ยผมก็ปกติไม่ค่อยได้กินนะ <laughs> แต่มาที่นี่ใครให้อะไรก็กินนะ <laughs> เอาก่อน <laughs> ผมก็เลยจะไปหาเขาเพราะเขามีเนื้อวัวรอให้ผมไปเอา นะครับซึ่งก็อาจจะ เขาบอกว่ามันเยอะเกินเขากินไม่หมดนะนานเขาจะกินไม่ทัน นะครับเขาก็เลยว่าเขากินจนอาจจะเบื่อแล้ว <laughs> เขาก็เลยให้ผมไปเอานะวันนี้ก็เลยไปหาเขาแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปประมาณสักเกือบ700 เมตรนะครับผม เราก็จะไปเอาเนื้อวัวนะครับเอามาทานด้วยแล้วก็รวบไปเยี่ยมเขาไปดูว่าเขาอยู่ยังไงพักยังไง นั่นก็เป็นเพื่อนที่ทำงานที่อิสราเอลนะครับอายุเขาจะมากกว่าผมประมาณสัก เกือบ10 เดือนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน เขาก็มานะครับ มาได้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำความรู้จักเขามากขึ้นกว่านี้นะครับก็เป็นคนที่ เราเห็นในคลิปบ่อยนะแต่เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเขาไง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูว่าเพื่อนคนนี้หน้าตาเหมือนใครนะครับ หน้าตาเหมือนคนหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนสนิทผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมไปดูว่า <laughs> เป็นเหมือนฝาแฝดเลยนะเหมือนฝาแฝดเลยบอกตรง ผมมาที่นี่ผมยังอึ้งเลยเอ้ย โอ้โห เพื่อนผมมานี่ได้ยังไงนะ <laughs> ยังตกใจอยู่ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าเขาเป็นใครนะเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักเขา นะครับเดี๋ยวทุกคนที่เพื่อนๆที่รู้จักผมนะแล้วก็รู้จักเพื่อนคนนี้ ก็จะอึ้งหรือจะอึ้งแน่นอนนะครับเพราะว่าอุ้ยอันนี้เป็นฝาแฝดแน่ๆเลยนะครับผมยังตกใจ นะครับด้วยบุคลิกของเขาแล้วก็หน้าตาเขานะเหมือนเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูด้วยกันว่าเขาเป็นใครนะครับเขาเป็นคนไทยนะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะไปดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักเขามากขึ้นนะครับว่าเขาเป็นใคร นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรู้จักกันตามผมมาเลยครับ
ก็ช่วงก่อนมาเนี่ยครับ ก็ออกกำลังกายวิ่งทุกวันนะ วิ่งทุกวันเลย วิ่ง 2-3 วันครั้งบ้างไม่อยากไม่ทุกวัน แต่ว่าก็วิ่งให้ได้มาสัก 4-5 กิโล 5 กิโลนะครับ แต่มาที่นี่เราทำงานเป็นช่วงปรับตัวอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ออกกำลังกาย รู้สึกน้ำหนักจะขึ้นมานิดหน่อย <laughs> ก็เลยจะช่วงนี้ก็เลยช่วงเย็นๆนะเวลาเราว่างเยอะตั้งแต่บ่าย 2ไปจนถึงตี 4อ่ะเวลาของเราว่างเยอะ วันนี้ก็เลยว่าจะออกวิ่งเบาๆไปหาเพื่อนหน่อย เพื่อนก็เลยบอกว่าถ้าจะวิ่งก็แวะไปหาเขาหน่อย เขามีเนื้อวัวจะให้ผมด้วยนะครับ นั่นคือเราทำงานก็จริงแต่ว่าเราต้องออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำงานนั่นคือมันเป็นการออกกำลังกาย การทำงานอาจจะใช้อวัยวะบางส่วนเท่านั้น แต่ถ้าเราได้ออกกำลังกายแบบเต็มที่เนี่ย การวิ่งทำงานได้ทำให้เราสมรรถภาพในการทำงานจะดีขึ้น แล้วก็สุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะครับ มาทำงานจะเหนื่อยก็จริงนะครับ อยู่กับแดดอยู่กับประเทศเขาค่อนข้างร้อนอาจจะเหนื่อยในเรื่องแดด แต่ว่าคือภายในของเราเนี่ย สัดส่วนรูปร่าง พวกระบบหายใจสูบฉีดในหัวใจ พวกอวัยวะภายในของเรามันก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันจะทำงานหนักกันบางส่วน เราอยากให้สุขภาพดีๆ อยากให้ร่างกายของเรานะครับ ดีขึ้น มีสุขภาพดี เพื่อเราสามารถทำงานที่นี่ได้ตลอดนานๆ แล้วก็ทนทานกับการทำงาน <laughs> ในทุกรูปแบบเราก็ต้องออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปวิ่งด้วยกัน แล้วก็วิ่งไปหาเพื่อนนะ มันก็ไม่ประมาณจะเกือบกิโลนะ <laughs> ครับผม วิ่งจริงนะครับ ผมมาวิ่งจริงนะ ผมไม่ได้สร้างภาพนะ <laughs> ต้องวิ่งครับเพื่อสุขภาพที่ดี อย่าไปวิ่งไปเลย เดี๋ยวเขาบอกว่าเราเป็นโจรเปล่า <laughs> ต้องวิ่งในทางลัดนะครับ ใกล้ถึงเพื่อนละ เพื่อนบอกว่าอยู่แถวนี้ ผมก็ยังไม่รู้อยู่แถวไหน อยู่แคมป์อยู่คนเดียวครับ เพื่อนคนนี้นะครับ ค่อนข้างพิเศษนะครับ เอกลักษณ์ค่อนข้างพิเศษมากๆ เขาอยู่ในซอยนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยมานะ แต่คือเราขี่รถผ่านตลอดว่าเขาอยู่ในซอยเนี้ย เข้าไปสุดซอย อยู่คนเดียวนะครับ เขาชอบอยู่คนเดียวด้วย เขาเป็นคนที่ชอบอยู่โดดๆเดี่ยว <laughs> สายธรรมะธรรมโมหน่อยนะครับ ชอบเดินจงกรม สายธรรมะธรรมโมนะครับ เขาชอบความสงบ เขาก็ได้อยู่ในที่ สงบสงบนะเขาบอก อยู่กับคนเยอะๆไม่ค่อยเป็น <laughs> เพราะว่าเขาก็อยู่กับคนเยอะๆแล้วรู้สึกอึดอัดนะครับพอมาที่นี่เขาได้อยู่คนเดียว เขาบอกเออชอบมากเลย เพราะว่า กินจะนอนจะทำอะไรเขาก็รู้สึก สบายๆนะครับ แล้วก็ครั้งแรกนะเขาบอกว่าในซอยเนี่ย ผมก็เดินไปเรื่อยๆผมไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในนี้จริงหรือเปล่า นะครับ เริ่มเห็นบ้านละ เราจะไปตามหา <laughs> คน ฝาแฝดของเพื่อนผมคนหนึ่ง <laughs> ต้องดูแล้วคล้ายแน่นอนนะครับ เพื่อนผม ที่อยู่ประเทศไทยเดี๋ยวเห็นคงตกใจ แมนโบ <laughs> ก็จะไม่เหมือนมากครับ แต่ว่า ลักษณะ นะครับ แล้วก็อะไรนะ บุคลิกค่อนข้างคล้ายเขามากนะครับ ทั้งรูปร่างทั้งการแต่งตัว เดี๋ยวผมก็ยังอึ้งนะครับ ว่าเพื่อนผมคนนี้มาโผล่ที่นี่ได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวไปดูจักกับเขาด้วยกัน ผิดซอย เราก็เลยหลงไปที่สวนมะม่วง เขาอยู่ซอยถัดไปนิดเดียวนะฮะ แต่เราก็คิดว่าเขาบอกว่าอยู่ ซอยใกล้โรงแพ็คคิดว่า เป็นซอยข้างล่าง อธิบายแล้วไม่เข้าใจ ตอนนี้นะครับเราก็จะต้องกลับไป ก็ประมาณสัก500 เมตร <laughs> หลงเข้ามานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆนี้ หน้าโรงพักหน้าโรงแพ็ค ธงเขียวอยู่ข้างหน้าผมนะครับ อยู่นู่นนี่ อยู่ใกล้ๆนี่เอง เราก็หลงมาด้านล่าง <laughs> นะครับ เดี๋ยวมารอบแรกก็ถูกรอบผิดแล้วรอบต่อไปก็คงไม่ผิดแล้วล่ะ <laughs> โอเคได้วิ่งเพิ่มระยะทางหน่อย โอเค โอเคครับทุกคน เรามาถูกทางแล้ว <laughs> เราเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เริ่มจะถึงแล้วครับ เขาอยู่ข้างหน้านู่นนะ ซอยข้างหน้า นะครับ ที่นี่นะครับ ต้องมีจักรยานไฟฟ้าหรือจักรยานนะ เพื่อที่เราจะสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้รวดเร็ว แต่ก็จักรยานไฟฟ้าก็ค่อนข้างแพงนะครับ ประมาณ300 โอ้3,000 ถึง 4,500 นะครับก็คือ ถ้าเป็นเงิน ถ้าเป็นเงินอิสราเอลก็ ประมาณแต่ว่าเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 นะครับ 35,000 ถึง 55,000 ก็แล้วแต่คุณภาพแล้วก็เกรดที่เราจะซื้อ เราสายวิ่งมีปัญหาแล้ว กำลังฝึกเป็นนักวิ่งที่ดีนะครับ เพื่อที่ จะได้ มีสุขภาพดี ใกล้ถึงบ่ ข้างล่างแน่ๆเลยอะ หลังเดียวหลังเดียว นี่บอแมนบอแมนบอแมน โอเคน่าจะอยู่ข้างหน้าแล้วนะ วิ่งดีกว่า ค่อยวิ่งครับที่นี่ หาทำหรอก วิ่งเยอะมันร้อน เจอแล้วบอ มอแบนมาดารับเด้อ บ้านสวน ครับ เข้าไปหาเพื่อนของเราด้วยกัน เสือลายแมนบอ ตู้ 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 <laughs> โอ้โหเสือร้ายนะครับ ซุ้มเสือร้าย มาที่นี่ระวังนะครับ
เฮ้ยเจ้าเป็นยังไง
โอ้ย เจ้าไปยังห้อง ฮะลงไปลุ่ม ลงไปลุ่มมันหน่อย
จะไปพุ่น
ลงไปลุ่มนี่ไปถึง
โอ้มันมีเงินบ่มี
ไม่ไปพุ่นอ่ะ อันนี้พี่ตู่นะครับผม ขออนุญาตไทยเจ้าบ่ เพื่อนคอย
เนี่ย
อันนี้เนื้อวัว
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ตู่มาให้เรามาเอาเนื้อวัวนะครับ เจ้านายจ้างวันนั้นนายจ้างที่ท่านบอก
นะ
ที่นายจ้างฆ่าลมวัวฮะน่ะ
เนี่ย
อ๋อ
พวกผมมีแล้วขามัน
โอ้อยู่คนเดียวบ้านง่ายปะ
ว่าหนูบ้านเด็กเอาไปถิ่มอยู่ว่าเที่ยวรถไถเอาของไปถิ่มยึดมืออยู่
เออของลายเกิน
ซุ่มของอยู่ เอาคนออกมาจากเงี้ยนนั่นนี่
อืม ว่าอยู่คนเดียวเงียบสงบเนาะ
ดีแล้วนี่นะมันมีแล้วนี่นะอยู่คนเดียว
เออ <laughs> มาติดไฟสักคนนะ
โอ้ยบ่ติด
อันนี้ที่พักของพี่ตู่นะครับ
สำนักสงฆ์
สำนักปฏิบัติธรรมสงฆ์ ผู้ใดมีความทุกข์ใจก็มานี่เด้อ
ห่วยอย่ามาเด้
<laughs> พี่ตู่ชอบอยู่คนเดียวเลย ทำมาหลาย <laughs> เดี๋ยววันได้รับได้นอน เราเบียร์ไม่ยุ่งนะครับพี่ตู่เป็นสายธรรมะ นะครับ
ลงไปต้มเนื้อไว้กันนี่ก็ได้
ให้เปื่อยๆ
ฮ้อนนึงว่าบ่อยากออกมาเลย
ทำกับข้าวอร่อยนะครับพี่ตู่
มันบ่นั่นบ่หยุดเลยเอา
อ๋อมันมาอยู่เหรอ
ก๊อกเนี่ยพะยังมาปิด โอ้ยไปโทรหาลูกกันได้บัดนี้ให้เวลาได้นี่
ฮะ เจ้าอ่ะ
2 ทุ่มผมโทรหาลูกคู่มือได้2 ทุ่ม
อ๋อแล้วลูกจะรับอ่ะ
มันสิรับก่อนทีละ
อันนี้เนื้อวัวนะครับพี่ตู่เพิ่งล้ม
ไปเอาเมื่อรถนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะได้
อยากลาบก็ลาบ
เอาไปตุ๋น เอาไปทอดเอาไป คั่วอะไรนะครับ โอ้เยอะมาก อันนี้นะครับ ไปซื้อก็ประมาณ 400-500ไม่รู้จะได้วะเนี่ย <laughs> บ่ได้เนาะ
บอกว่ามันได้หลายกว่านั้นอยู่400-500
นี่คือเป็น ของน้ำใจ คนไทยอยู่ที่ไหนนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ น้ำใจนะครับ รู้จักกันไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนดีเลยเนี่ย โอ้มีอะไรก็แบ่งปันโอ้เนื้องัวเลยพี่น้อง
เอาไปตุ๋นไปต้มไปลาบ
เนื้องัวสดๆนะครับเพิ่งล้มไปไม่กี่วัน
ปีใหม่มัน
ตัวใหญ่บ่ตัวนี้
ฮะ
ตัวใหญ่บ่
โอ้ยงัวใหญ่เลย
งัวใหญ่เนาะ งัวอิสราเอลเลยเนาะ
งัวพันธุ์ของ
เดี๋ยวเราต้องไปตุ๋นอย่างนี้บ้างครับจะได้กับข้าวล่ำๆ
งัวพันธุ์อิสราเอล
<laughs> ที่พักพี่ตู่โดดโดดเดี่ยวๆนะครับแกชอบสงบด้วยนะครับก็เลยที่พักสงบเลยนั่นเป็นทะเลสาบกาลิลีนะครับสีเขียวมรกตเลย
ใบมะกรูด
สวยมากๆนะครับ อย่างนี้ได้ชมวิวทะเลสาบชัดๆทุกวัน <laughs> ขึ้นเนินหินนิดนึงก็เห็นชัดมากนะครับ ได้เนื้อวัวมาแล้ว นะครับเราก็จะกลับไปตุ๋นนะครับตุ๋นไว้พรุ่งนี้เช้าก็จะได้กิน นะครับ ก็ เพิ่งรู้จักกันประมาณเกือบเดือนนะครับ ทำงานด้วยกันช่วยกันช่วยงานกัน อยู่คนละนายจ้างนะครับแต่ว่าเราไปช่วยงานกัน ออกมาสวยมากนะพี่น้อง เราก็เลย ได้เนื้อวัวมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปตุ๋นนะครับ คนไทยอยู่ที่ไหนนะครับมีน้ำใจให้กันและกัน ข้อดีของคนไทยคือ รู้จักกันแล้วก็ ส่วนมากก็จะช่วยเหลือกันดีนะครับแล้วก็แบ่งปัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนั่นเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะ ถ้ารู้ว่าอยู่ ประเทศไทยด้วยกันนะ เจอกันก็ ช่วยกันในทุกเรื่อง นะครับ เราจะไปต้มเนื้อวัวด้วยกัน วิ่งกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เนื้อวัวนะครับมาแล้ว แล้วก็มาสับ แล้วก็ต้มนะครับ ตอนนี้เครื่องปรุงเรายังไม่ครบ ต้มเนื้อให้เปื่อยก่อนนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะต้องไปซื้อเครื่องปรุงหลายตัว ต้องไปซื้อขมิ้นตะไคร้ ตะไคร้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ไปซื้อพริกตะขมิ้นตะไคร้ แล้วก็ไปซื้อ อะไรนะข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำเมนูเนื้อเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าเนื่องจากว่าที่บ้านภรรยาไม่ค่อยชอบทานเนื้อ เลยไม่ค่อยได้กินเนื้อเลย เนื้อหมายถึงว่าเนื้อวัวนะ เวลาทำเนื้อเมนูเนื้อวัวเนี่ยแม้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนี่ยแฟนก็ไม่ชอบกิน ทำให้เราก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อวัวนะครับ ก็จะไปได้กินเฉพาะงานสำคัญสำคัญ ปกติก็เลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยอยากกินเนื้อวัว มีครั้งหนึ่งที่ไปงานนะครับไปร่วมงานของป้าผมนะ แล้วก็น้องๆผมเขาทำนะครับ เมนูต้มเนื้อวัวเนี่ยโอ้โหทานอร่อยมากไม่รู้ว่าเหี่ยวหรือเปล่านะ แต่ก่อนที่จะมานี่แหละก่อนจะมาอิสราเอลเนี่ยถึงรู้ว่าโอ้โหเมนูเนื้อจริงๆอร่อยจริงๆนะ คนที่ทำเป็นนี่จะอร่อยมากนะครับ วิธีทำให้มันต้มเปื่อยๆไวๆก็โดยการ นะครับบีบมะนาวเข้าไปนิดหน่อย เพื่อไปกัดไปก่อนทำให้มัน เนื้อเปื่อยไวนะครับ นั่นก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งที่ผมได้มา บางคนก็จะใส่อย่างอื่นนะอย่างน้ำครกก็ได้นะครับ บางคนก็จะใส่ยาแก้ปวดนะครับบอกว่าเปื่อยดีมาก แต่เรา ใส่แค่มะนาวพอละเพราะว่าเราจะทำต้มแซ่บเนื้อวัว ต้มให้เปื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทาน ต้มให้เปื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปซื้อเครื่องปรุง นะครับเครื่องปรุงให้มัน มาปรุงให้เต็มครบเครื่องหน่อย ขอบคุณพี่ตู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆคิด เห็นเพื่อนผมหรือยังครับ <laughs> เพื่อนๆพระกี้ธรรมยาวนะ รู้สึกว่าคนนี้น่าคุ้นใคร ถ่ายกันมาได้นะครับ คนนี้น่าคุ้นใครนะครับพี่ตู่ ทำให้ผมรู้สึกว่าอยู่นี่ผมก็เหมือนกับได้เจอเพื่อนเก่า เลยไม่รู้สึกไม่โดดเดี่ยวนะครับแล้วก็ยิ่งเจอได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ยัง นะครับมีอะไรก็แบ่งให้ผมไม่มีอะไรแบ่งให้ใครเลย <laughs> แต่เขาก็มีนะครับมีเนื้อวัวนะครับ เขาก็บอกว่ามาเอาได้เลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อก็หลายตังค์นะ ถ้าเงินไทยก็400-500ถ้าอยู่ที่นี่นะ แต่เราก็ได้มาด้วยน้ำใจของพี่ตู่นะครับก็ขอบคุณพี่ตู่ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม